ไม่รู้จะเปิดอะไรก็เปิดมาเยอะทีวี มีพูดมีจุ๋ยคิรินพี่เป้ทำดูฟรี จะพาไปกินไปเที่ยวไปดูอะไรดีๆ เอ๊ะตอนนี้เราอยู่ไหนใครรู้ช่วยบอกทีพุฒจุ๋ยหุยดีอะสาระอาต้องแปดตัว รายการพี่สองคนเขาจะพาไปทัวร์ไปกินไปเล่นไปทำอะไรรัวๆถ้าใช้เยอะรวมได้รับรองสนุกชัวร์
บ๊ายบายเจอกันนะครับ อ๋อเปิดเหรอเปิดเหรอพุฒจุ๋ยหูยดีอ่ะนะครับหลังจากที่หายไปนานเลยนะครับน่าจะเป็นเดือนเหมือนกันเนาะใช่ไหมยิดเพราะว่า
เหงามากเลยครับ
เหงาหมายถึงว่าคนดูเหงาหรือว่าคนถ่ายเหงาเลยฮะเพราะไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมมันโควิดไงช่วงที่ผ่านมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หนูหนูหนู
ขอขอใช้ไวเลสด้วยนะคะ
ได้จ้ะ
คือวันนี้อาจจะมาแบบไม่เต็มคลิป เพราะว่าเร่งงานตัดต่อโอ้โหใจในสารมากต้องรีบส่งงานนะคะ
อ๋อ เมื่อไหร่จะได้ดูคะเรื่องนี้
คิว สี่
อันนี้พูดถึงละครหรือว่าพูดถึง
วัคซีนไม่ใช่
วัคซีน ไม่ใช่ละครเนาะโอเค คิว สี่ ได้ดูเนาะอ่ะวันนี้นะครับก็จะมาเปิดมุมกาแฟคาเฟ่แบบน่ารักน่ารัก PJ Home Cafe นะครับวันนี้เดี๋ยวจะมีแบบเรียนทำกาแฟด้วยแล้วก็เท Latte Art ด้วยนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงวันนี้น่าจะวุ่นวายมากๆเลยนะฮะติดตามดูกันได้นะครับในพุฒจุ๋ย เดีย
ไม่ไม่ผมบอกว่าติดติด
อ๋อ ดูตัวเครื่องครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้ฮะ
ปกติทำกาแฟอยู่
ปกติจะเป็นแบบ slow bar เออแม่บ้านรบกวนแป๊บนึงนะฮะ <laughs> ใช่แต่ว่าก็จะเป็นแบบ slow bar แต่ว่าเครื่องเนี่ยคือนี่เป็นเครื่องแรกในชีวิตครับที่ได้มาแล้วก็เป็นแบบเป็นสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันมาก
อ่า แบรนด์ลามาซอกโก
ครับผม
ถือว่าเป็นเครื่องชงแบบ high-end เลย
คือถ้ามีเครื่องนี้คือเราสามารถเปิดร้านกาแฟ
ได้ อันนี้มันเป็น rank ต่ำสุดของแบรนด์นี้นะครับ
อ่ะฮะ
ราคาก็อยู่ที่แสนเก้าเอา
แสนเก้าแสนเก้า
Oh my god!
เครื่องนี้นะครับอยู่ที่แสนเก้านะครับ
สอง หัวเดียว หัวกรุ๊ปเดียวแต่แสนเก้า
หัวเดียว แล้วถ้าสองหัวพี่
ก็
ครบไม่ได้นะผมว่าสองหัว
แล้วแต่ หายแล้ว
เดี๋ยววันนี้จะให้คุณจุ๋ยนะครับลองเท Latte Art ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวตอนเท Latte Art เดี๋ยวเรียก กาแฟใช้ของอะไรฮะพี่บุ๊คฮะ
Signature Blend ของ Bon Cafe
ครับผม
คุณคุณไหมครับ
ใครอะหมอเหรอถ้าบอลอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบพรีเซนเตอร์ผู้ชายก็บอกได้นะฮะนี่ <laughs> เลื่อยขาเก้าอี้เพื่อนตรงนี้เลย นี่ต้องบอกก่อนว่าที่ให้เรามาได้รู้จักกับ Bon Cafe นะฮะก็จากหมอเจี๊ยบนี่แหละนะครับ
ที่บอกคือทำเสิร์ฟต่อเสิร์ฟนะครับ
ครับนี่
จะได้เห็นว่าความแตกต่างของแต่ละเบอร์มันเป็นแบบไหนเริ่มต้นเนี่ยจะลองสักเบอร์หนึ่งก่อน
โอเคเข้าไป
อ่ะมีปึ๊กเปิด
แค่นี้เลย
ครับดึงลิ้นออกมาอ่าอันนี้คือบดกาแฟนะครับผม
อ๋อละเอียดไปไหมพี่อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราทำเอสเปรสโซ่
อ่ะลองสัมผัสแต่เราจะรู้ว่ามันได้ไม่ได้คือเราต้องออกไปสกัดจริงๆว่ามันไหลเร็วไหลช้ายังไงนะครับอ่านี่คือตัวอย่างของ
อืม
แบบแรกคือบดแบบละเอียด
อืมเดี๋ยวมาดู
เห็นความหยาบนะ มันก็จะหยาบขึ้นนะครับก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบน้ำตาลทราย
อ๋อ น้ำตาลทรายนิดนึง
ครับผม
อะไรประมาณนี้
แต่ ถ้าต้องการหยาบกว่านี้
อืม
เราก็ปรับไปเลขที่มันมากกว่านี้ที่เราทราบกันดีกาแฟมันมีระดับการคั่วที่หลากหลายซึ่งแต่ละระดับการคั่วนะก็จะมีความเปราะความหนาแน่นไม่เท่ากันถ้าอย่างคั่วอ่อนเราก็เห็นว่ามันเม็ดเม็ดมันแข็งเพราะมันโดนไฟน้อยความเปราะของเมล็ดมันก็จะน้อยนะครับผมเม็ดมันก็จะหนาแน่นสูง
อ่า อืม โอเค
ทีนี้เราอาจจะต้องใช้เบอร์ที่ละเอียดมากขึ้นเพื่อบดให้มันละเอียดแต่ถ้ากาแฟคั่วเข้มเม็ดมันขยายเยอะ
อ่าฮะ
โดนไฟนานนะสีดำๆเลยเม็ดมันก็จะเปราะนะครับผมเบอร์ก็จะแตกต่างกัน
โอเค
ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนเมล็ดกาแฟต้องลองก่อน
โอเคครับเอสเปรสโซ่ช็อตครับเดี๋ยวจะทำออกมาแก้วแรกใช้กาแฟกี่กรัมพี่
นะ
single shot ก็น่าจะประมาณสิบกรัมดูดูพี่เขาเริ่มง่วงนะ
นะครับ
ช็อตแรกเดี๋ยวเราให้พี่เขาก่อนดีกว่า <laughs> ผมลองบ้างดีกว่าอันนี้
อ่าลองอาศัยเลยครับ
อ่าผมจะได้ชิมนะเดี๋ยวลิ้นใส่แล้ว
ดึง
ปึ๊บ แล้วก็ลิ้นนี่
บอกไว้แล้วก็เคาะ เดี๋ยวสักพักเราก็ชินเองไงท่าเราจะเท่ขึ้นไงท่าเราจะเท่ขึ้นไง
จริงเหรอ
แต่เราเท่อยู่แล้วนะไม่ต้องกลัว
<laughs> ผงกาแฟมาแล้วแล้วก็ยังไงต่อฮะ
ที่บุ๊กเอาอันนี้มาในบุ๊กพกมาเพราะว่ามันบาสเกต
อ๋อเวลาเท
ขนาดนี้พอดี
อ๋อซึ่งเดี๋ยว <laughs> เราเราก็นึกว่าพี่เขาแบบใจดีแบบพอดีมากเลยเดี๋ยวว่าบุ๊กไว้ให้พี่เป็นแบบเป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหม
อ่าไปหาซื้อเอานะ <laughs> อันนี้บุ๊ก เจเจนะครับ
<laughs> เจเจ
ครับผมก็
โอเคโอเค
แล้วก็โดส
เนี่ยเราทำดูเหมือนง่ายเลย อ่า
ถล่มไหมครับเนี่ย
อ่าถล่มก็เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์กับน้องสาวเสื้อม่วงอืม
อ่ะ นะครับใส่ด้ามชงเข้าไป เอามือเนี่ยจับเครื่องได้นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ให้แน่นหลังจากนั้น สกัดเราต้องดูสเกลเองสเกลขีดตรงนี้ สามสิบมิลลิลิตร อันนี้เป็นช็อตสากลเลยนะครับผมช็อตเอสเปรสโซ่จะอยู่ที่
อ่าฮะ
สามสิบมิลลิลิตร
สามสิบมิลลิลิตรพอดีดูความ creamy ครับนี่อันนี้ฝีมือของคุณบุ๊คเขา เชื่อระดับแชมป์นะครับของเราอันนี้นี่ ของเราอันนี้สำหรับเท Latte Art นี่ของระดับแชมป์เขาใช้กันแบบนี้ใช่ไหมพี่ <laughs> อ่ะสิบพอดี ครับ บด
เปิดลิ้น
เปิดลิ้น
อืม
ปิด
ปิด
เริ่มเท่ยังฮะเริ่มเท่ยังฮะ
ถ้าเราจะเท่ขึ้นแต่เราเท่อยู่แล้วเราไม่ต้องกลัว
ความ
ครับ
ปึ๊บเฮ้ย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 นั่นไง
ปึ้ง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เรียบร้อยโอ้คุณจุ๋ยสวยแล้วยิด ฉันทำครัวเขาเลอะ <laughs> จริงๆแล้วคือถ้าทำแบบเท่ๆก็คือยังไงนะเคลียร์
อ่า distribute แบบนี้หรือว่าใช้ตรงสันมือสักพักมือเราจะด้านครับถ้าเราทำบ่อย
ครับผม ตอนนี้หน้าหน้าด้านกว่ามือฮะแล้วก็ยังไงนะยืนเอาสะโพกเข้าไปอย่างเงี้ยฮะ
อ่าสะโพกไม่ใช่ก้นนะ
มันต้องขนาดนี้เลยเหรอพี่
<laughs>
อย่างนี้เหรอพี่
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
กดลงไป
แรงไหมอะ
ก็แล้วแต่
บุ๊กบอกว่าแล้วแต่มือ
ร้อยเคลียร์ให้สะอาดครั้งแรก
เรียบร้อยฝัดน้ำประมาณแบบหนึ่งสองสามสามวิ โอเคปึ๊บ นี่ปะ
อย่างอย่างอย่างนั้นครับ
เฮ้ยไม่ใช่ง่ายเนี่ย
เออครับโอเคเอามาใช่ไหมครับอันนี้ขอลองมา
อ่านี่ไงเข้าแล้ว พุดกลัวพังไง เฮ้ยน้ำกระชอกไม่ได้นะบุ๊ก
อ่ะ <laughs> เดี๋ยว
พี่จุ๋ยว่านะไปฮะ
อ่า อ่ะเดี๋ยวก็จะจับเวลาไปด้วย
โอเค ไม่ควรเกินสามสิบวิเฮ้ยเวลาดีป
สวยอ่ะปัดเลยคัรับ
ดเลยฮะนี่สุดยอดอย่างนี้ถือว่าได้ไหม
ปึ้ง สุดยอด ได้ครับอันนี้เขาจะเรียกว่า perfect shot
Perfect shot เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
อย่างเฟี้ยวนะครับอ่ะชิมครับ
อันนี้ชิมได้ไหม
ชิมเลยครับ
มีใครอยากชิมมั้ง
ได้
ไฮไลท์ของเราวันนี้ก็คือให้พี่จุ๋ยเนี่ยลองเท Latte art แล้วก็วัดกันไปเลย
อ่า
นะฮะ อ่ะ
สร้างทฤษฎีนิดนึงแล้วกันนะจะได้รู้ว่าพุทธทำยังไงทีนี้ก่อน
ได้เลย ได้ได้
steam เราต้องรู้สัดส่วนของ pitcher ก่อน
นม โอเค
อ่ะ
ทำไมต้องแบ่ง pitcher เป็นสี่ส่วนครับพี่
เราจะหาตำแหน่งในการจุ่มก้าน steam นั่นแหละ
อ๋อ
อ่า
โอเค
ถ้าเรารู้ตำแหน่งที่ดีเนี่ยมันก็ทำให้นมเนี่ยมันเกิดการหมุนวนและเกิดโฟมนมที่เนียน
โอเค
เราชอบนมเนียนๆ
บางทีมันก็ไม่ค่อยเนียนนะ
อ๋อ หมายถึงนมสดนะเนาะ
ใช่นมไงนมไง
โอเค
หมายถึงอะไรล่ะ
จะแหย่มาตำแหน่งที่หนึ่งสังเกตคือมันจะเฉียงมาทางนี้
หนึ่ง อ่าฮะ
อ่าแต่ไม่
อ่าเบ้ซ้ายมา
ก้านเบ้ซ้าย
ก้านไงก้านไง
ทีนี้ถามว่าเบ้เพื่ออะไร
อ่า
อ่าเพื่อให้เกิดการ
เนี่ยอ่าคิดไม่ดีแล้วเราอ่ะ
เฉียง เฉียงเพื่ออะไร
อ่าเฉียงเพื่ออะไรฮะ
เพื่อให้เพื่อให้เกิดการหมุนวนของนมในการ
อ๋อ
steam อ่าเคยดูคลิปไหมฮะแต่ลาเต้อาร์ต
อ่าเคยดูบ้างเคยดูบ้างของของญี่ปุ่นนะฮะ
อ่าอ่าสังเกตคือ อ่านมก็จะหมุนวนแบบเนี้ย
ใช่ ครับผม
อ่ะถึงไหนแล้ว พอหมุนวนปุ๊บนมมันจะเนียน
ครับ
นะครับผม
ยากมากเลยฮะเราไปกินที่ Bon Cafe ดีกว่าครับผม
ยังครับยัง นะครับแรกๆเดี๋ยวบุ๊กจะประคองก่อนละกัน
โอเค ได้ได้
เฟี้ยวเลยสวยๆเลยฮะ
ปึ๊บ
เฮ้ยเหมือนทำเป็นเลยอะ
เฮ้ยเหมือนเหมือนเรียนเหมือนเรียนมา
ตอนนี้ เออเหมือนเล่น <laughs> ทำเซียน โอเคใจเย็นนะครับใจเย็นเอามือมาจับด้วยจะได้รู้อุณหภูมิ
ว้าว
อ่าไม่เป็นไรใจเย็นครับอ่าเลี้ยงไว้พอร้อนแล้วปิด ปิดเลยครับร้อนแล้ว อ่า
ต้องออกมาแบบเนียนอย่างนี้เลย
อ่าถ้าเนียนปุ๊บมันจะดีเลย
ถ้าฟองเยอะก็คือไม่ไม่ไม่น่ารัก
อ่าไม่น่ารักเท่าไหร่
โอเค
อ่ะโอเคเนี่ยสังเกตคือนมมันจะเป็นก้อนๆด้านบนมันเป็นมันถ้าเราทิ้งไว้มันจะเซตตัว
อ่าฮะ อืม
นะครับอ่ะหรือทำลายหัวใจก่อนนะครับผม
อ่าฮะ
กดปาก pitcher ลงหรือตัดไปข้างหน้า
ดีอันเนี้ยบุ๊กทำ
ลองลองก้มดูจะได้เห็น
หนึ่งเซน
ใช่เราจะเฉียงไป ทางไหนก็ได้ที่เราอ่าใช่
หนึ่งหรือสองก็ได้โอเคค่ะ
ก็เปิด อ่าช่วงแรกมันจะมีเสียงแบบนี้ คือเสียงเอาอากาศเข้าเนาะ พอมันอุ่นปุ๊บเราขึ้น ระยะสองคือยกขึ้นแบบนี้
อ่า
อ่าพอมันร้อนแล้วก็ปิด
อ่า
อื ม
อันนี้นี่มันเชื่อมกับโทรศัพท์ได้ด้วยเหรอ
ใช่
บ้าบอ
ไงเจ๋งป่ะ
Wi-Fi
มันมันไฮเทคอะไรขนาดนี้เหมือนมีร้านคาเฟ่อยู่ในบ้าน
เดี๋ยวให้ดูตอนเขาเท
ครับ
ลาเต้อาร์ตนะ
ครับผม
โอเค
ได้ครับ
ให้ขึ้นเป็นรูปหัวใจเหมือนพี่จุ๋ยตรงนี้นะ
ได้ครับผมได้ครับผม
เงือบวน
มันจะหัวใจได้เหรอพี่หมายถึงว่าหนูจะทำได้เหรอ
อ่าเดี๋ยวมาดูว่า
โอ้ มาดู
ใจเราจะเป็นแบบไหน
ไปหมู แล้วก็แช่แช่แช่อย่างนี้ให้มันกลมๆมารู้
ก็ ใช่ค่อย
รู้เก่งสบายเก่งมากแบบ เกิดมาเพื่อเป็นบาริสต้าพูดเลย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ไอ้ยีชอบไอ้ยีมีคอนเทนต์ไม่ตัดไอ้ยีชอบแบบเนี้ย
เกิดมาเพื่อเป็นบาริสต้า เอาเลยเหรอเฮ้ยอ่าพี่จุ๋ยกันก็ได้
เขาเขา ย้อนกลับไป
วน วน
พยายามทำลายกดปากพิเชอร์ให้มันชิด
จะวนเห็น
เดี๋ยวละ
กับผิวหน้ากาแฟเลยครับเข้าไป
กดเข้าไปดันลายลายหัวใจ
ทำไมมันไม่เป็นวะ
เกิดมาเพื่อเป็นบาริสต้า นี่ ไงล่ะ เฮ้ย
เหมือนนะเว้ยจ้ามันเหมือนสเปิร์มอะ
ยิด เป็นไงฮะครั้งแรกของการเทลาเต้อาร์ต
อุ้ยอยากทำอีกอันนึงเลยอะ
โอ้ยเดี๋ยว
หมูโอ้ยโอ้ดีดูดีข้างหน้าลงไปข้างหน้าลงไปข้างหน้าลงไปข้างหน้าขีดลาย นี่
เฮ้ย ที่รักโถที่รักดูตูดเด็ก
เหมือนไอเนี้ย
ตูดเด็ก
เหมือนไอเนี้ยไอแพ็กแมนอะแพ็กแมน
ทำไมอ่ะ
อันนี้เหมือนอสุจิโหหนูรอวันที่หมูทำลายนี้ได้นะจะได้เสิร์ฟพ่อกับแม่ป้า
นี่ กลัวพี่บุ๊กนอนอยู่นี่เดือนหนึ่งได้ไหมฮะเอาล่ะ
โอเค
วันนี้นะครับก็ประมาณนี้ฮะ
สวย
ต่อไปคือเราต้องไปฝึกกันเองนะครับ
ครับ
ถึงเราถึงจะได้เทได้แบบนี้ของคุณจุ๋ยวันนี้เป็นเทมาเป็นอะไรนะ
สเปิร์ม
สเปรย์ส่วนของผมนี่เป็นอะไรนะฮะเขาเรียกอะไรนะ
เป็นแพ็กแมน
แพ็คแมนเป็นอันเสร็จเรียบร้อยพุฒจุ๋ยหูยดีอ่ะนะครับพามาดูมุมคาเฟ่เล็กๆในบ้านนะครับของ
ค่ะ
PJ Home เล็กไหมถือว่าเล็กไหมก็
ค่ะ เป็นมุมเล็กๆไอ้นี่เฮ้ยนี่เป็นที่แรกนะที่เปิดมุมกาแฟ
ครับ
pantry ในครัว
ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าวันนี้แค่แบบว่าโชว์ให้ดูก่อน
อ๋อแต่ก็เป็นที่แรกนะได้มาเปิดมุมกาแฟปกติรายการไหนก็ยังไม่ได้มาเลยนะ
อ่า ใช่นะครับ
เปิดแค่ครัวใหญ่อันนี้ครัวจิ๋ว
แล้วก็ขอบคุณ Bon Cafe ด้วยนะครับที่วันนี้แบบเอาเมล็ดกาแฟแล้วก็ส่งพี่บุ๊ก
ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญมาเลย
ผู้เชี่ยวชาญมานะครับทั้งเซตแล้วก็ติดตั้งให้เลยนะครับเอาเป็นว่าใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะมีแบบ มุมคาเฟ่เล็กๆในบ้านของตัวเองหรือว่าในคอนโดก็ได้ก็ติดต่อที่ไหนนะพี่บุ๊กบอลกาแฟได้เลยใช่ป่ะเอางี้เดี๋ยวเราขึ้น
ครับ บางกอก Coffee Solution
ขึ้นรายละเอียดไว้ให้ใครที่ชื่นชอบนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยขอบคุณพี่บุ๊กสุดหล่อด้วยนะครับผม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ Bon Cafe ค่ะ และขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะคะ
เย
พุฒจุ๋ยหุยดีอะสระอาต้องแปดตัวรายการพี่สองคนเขาจะพาไปทัวร์ไปกินไปเล่นไปทำอะไรรัวๆถ้าใช้เยอะรวมได้รับรองสนุกชัวร์
้